รู้หรือไม่ หลังจากหลงยี่ไทเฮาผู้ว่าราชการแทนจักรพรรดิปูยีในวัยแค่ 6 ขวบ ออกประกาศสละตำแหน่งของปูยีในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 1912 ราชวงศ์ชิงก็สิ้นสุดการปกครองประเทศจีนกว่า 296 ปี หยวนซื่อไข่ขุนศึกที่กุมอำนาจอยู่ที่เมืองหลวง ก็จับมือกับซุนยัตเซนตั้ง National Assembly หรือสภาแห่งชาติในปี 1913 แต่สภาแห่งชาติก็ตั้งอยู่บนความขัดแย้ง จนพรรคก๊กมินตั๋งพยายามจะทำการปฏิวัติซ้ำในปีเดียวกัน แต่ล้มเหลว หยวนซื่อไข่ก็เลยยุบสภาแห่งชาติ ซุนยัตเซนผู้นำพรรคก๊กมินตั๋งก็เลยต้องลี้ภัยไปญี่ปุ่น หยวนซื่อไข่สบโอกาสเลยฟื้นระบบฮ่องเต้ขึ้นมาอีกครั้ง ประกาศตั้งราชวงศ์หยวนดำรงตำแหน่งฮ่องเต้ในเดือนธันวาคมปี 1915 ทรงพระนามหงเซียน เรื่องนี้ก่อให้เกิดการลุกฮือขึ้นทั่วประเทศ ในปี 1916 หยวนซื่อไข่ฮ่องเต้ป้ายแดง ถูกบีบให้สละตำแหน่งฮ่องเต้ หลังจากนั่งเก้าอี้มาเพียง 83 วัน หยวนซื่อไข่ตายจากภาวะไตวายในเดือนมิถุนายนปี 1916 นะครับ